สวัสดีครับหมอตั้มธรรมสอนนะครับครับวันนี้หมออยู่กับคุณตั่วนะครับคุณตั่วเนี่ยเขาก็มีปัญหาอยู่ทั้งหมด2เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือมีไหล่ติด นะขยับได้ไม่สุดนะครับประมาณ2ปีแล้วก็เรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของปวดเอวปวดสะโพกข้างซ้าย
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยหนักเลยเพราะว่าเป็นมา6ปีแล้วก็เป็นเรื่องที่พาคุณตั่วมาเจอกับหมอ
ครับ
นะเดี๋ยววันนี้ให้คุณตั่วช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยว่ามีอาการตอน2เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับก็เอาเรื่องแรกก่อนก็คือตัวแขนนะครับข้างซ้ายครับมันจะยกไม่ได้มันจะยกได้แค่ระดับเนี้ยครับมันจะยกขึ้นไม่ได้
อืม
ก็แต่ว่าก็รู้สึกแบบมันไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรจริงๆเพราะว่าเวลานั่งทำงานก็แค่แบบแค่นั่งพิมพ์คอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วแต่ว่าที่หนักจริงๆก็คือตัวหลังล่างกับตัวสะโพกอะครับคืออันเนี้ยคือนอนไม่ได้เจ็บมากแล้วก็ลุกขึ้นเวลาลุกขึ้นเนี่ยก็ลุกขึ้นไม่ได้ทำหลังตรงไม่ได้เลยอันนี้ก็จะหนักเลย
อืม อืมซึ่งการปวดหลังหรือสะโพกของตั๋วนะครับจริงๆแล้วมาคุยกับหมอว่าปวดหนักถึงขั้นว่าเป็นทุกวัน
ครับ
ไม่มีวันไหนไม่ปวดเลย
เป็น จริงมันเป็นทุกวันจนไปหาหมอที่ไหนมาทุกที่แล้วก็ไม่หายสักทีจนแบบเออก็ชินอะไปจนชินอะเจ็บจนชินแล้วครับก็เลยแบบพยายามหาอย่างอื่น มาทำเช่นทำออกกำลังกายเล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นบ้างแต่ก็ยังเป็นอยู่ก็ยังปวดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือภาวะปวดทุกวันของตั๋วนะครับก็คือว่าจะปวดอยู่2ระดับนะ
ครับ
ถ้าปวดแบบเป็นปกติของเขาอ่ะก็คือปวด5เต็ม10
ใช่ครับประมาณ5-6 เต็ม 10เลยประมาณ
อันนี้คือทุกวัน
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าปวดหนักๆนี่คือปวดเท่าไหร่เต็ม10
ปวดหนักๆก็คือ8-9เลยครับปวดถึงขนาดแบบว่านั่งนั่งอยู่แล้วลุกขึ้นมาลุกไม่ได้ครับลุกไม่ได้เลยต้องแบบเหมือนคนแก่ครับค่อยๆแบบต้องค่อยๆอืดแล้วก็ทำหนักตรงไม่ได้แบบนั้นปวด
อืม อืม ซึ่งถ้าปวดในระดับนั้นเนี่ยก็คือรบกวนการนอนที่สุดเลย
ใช่ครับมันนอนไม่หลับพอนอนหลับตื่นมาก็ลุกไม่ได้ลุกไม่ขึ้นเลยครับ
เห็นบอกว่าต้องจัดท่าก่อนนอนนะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่งั้นเนี่ยจะนอนไม่ได้เลย
ใช่ต้องจับท่าก่อนนอนเพราะว่าพอคือถ้ามันนอนเสร็จปุ๊บตื่นมาปุ๊บถ้ามันผิดท่าคือเหมือนเป็นอัมพาตเลยครับ
ในเรื่องปวดหลังนะครับตัวคิดว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวปวด
คือขยับไม่ได้ ครับ
หนักๆเนี่ยน่าจะเกิดจากอะไร
ผมเป็นคนนั่งทำงานใช้เวลาอยู่กับหน้าคอมเยอะเลยทั้งวันเลยครับด้วยเรื่องเนื้องานแล้วนะตอนแรกก็คิดว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมครับก็ไปทำกายภาพไปทำ ทำมาทุกอย่างแล้วฝังเข็ม shock wave นู่นนี่นั่นมันก็แบบยังไม่ดีขึ้นเลยประมาณนั้น
เห็นบอกเคยสงสัยว่าตัวเองน่าจะเป็นหมอนรองด้วย
มันไม่ใช่ครับคิดว่าสงสัยว่าเป็นหมอนรองกระดูก <laughs> หรือว่ากระดูกทับเส้นประสาทอะไรประมาณนั้น
แต่ concept ของคุณตั๋วเนี่ยอาจจะตรงใจกับหลายๆคน
ครับ
ก็คือว่าสงสัยไม่ตรวจดีกว่า
ไม่ตรวจไม่ตรวจไม่เป็น
ไม่ตรวจคือไม่เป็น <laughs> โอเคครับก็เรื่องเนี่ยค่อนข้างหนักใช้ได้เพราะว่าปวดเรื้อรังแล้วก็ไปรักษาหลายอย่างแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ก็ไม่ดีขึ้น
ใช่
ทีนี้พอมาเจอหมอเนี่ยครับหมอก็เห็นว่าปัญหาข้อแรกที่เรื่องปวดไหล่ก็เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ
ครับ
แล้วก็ปัญหาที่สองเนี่ย ที่เรื่องปวดเอวปวดสะโพกวันนั้นเราก็เจอเรื่องของกล้ามเนื้อเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เราก็เลยใช้วิธีการลงเข็มที่เรียกว่า dry needling นะครับ
อืม
ทีนี้ถามคุณตัวว่าโอเค วันแรกที่เราได้รักษากันเนาะวันนี้อันนี้ครับคือ1เดือนแล้วนะ1เดือนหลังการรักษานะครับเรามาติดตามอาการกันนะครับคุณตัวก็ใจดีช่วยมาแชร์ประสบการณ์ให้
ครับ ครับ ครับก็
อย่างวันแรก
ครับผม
พอรักษาไปครั้งที่2ที่เจอกันตัวบอกว่า
ก็
ไหล่เป็นไงบ้าง
ไหล่ ไหล่คือจากที่แบบยกไม่ได้ครับก็คือระบมแค่วันเดียวแต่ว่าคือปวดอะไรไม่ได้คือแบบ
นี่ นี่
คือขยับไม่ปกติเลยคือแบบว่าแล้วทนเป็นวันทำไมต้อง2 ปี
นั่นน่ะสิ
ครับ
ไม่รู้
ครับผม
แต่เรื่องหลังครับ
แต่เรื่องหลังเนี่ยพอทำไปก็เหมือนดีขึ้นแต่ว่าก็ยังปวดอยู่ยังรู้สึกแบบยังปวดอยู่อะไรเงี้ยก็6 7 เต็ม 10ก็เหมือนปกติ
ใช่ยังปวดแบบปกติอะก็คือหมอก็เลยเริ่มเอะแล้วว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องกล้ามเนื้อจริงๆมันต้องดีเหมือนไหล่
ครับ
ทีนี้เราก็มีการตรวจเพิ่มเติมบังเอิญมากๆในวันนั้นนะว่าเจอว่าจุดที่เจ็บที่สุดอะคือรอยบริเวณข้อต่อกระดูกสะโพกก้นกบนะครับของคุณตัวดังนั้นเนี่ยหมอก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งที่ยากแล้วก็มันเป็นเรื้อรังขนาดนี้มีโอกาสที่เป็นข้อต่อสะโพกอักเสบ ก็เลยแนะนำให้ทำอัลตราซาวด์เพื่อฉีดตัวยา
อืม
เข้าไปที่เฉพาะจุดเลยเพราะว่าวิธีนี้ครับจะเป็นการช่วยวินิจฉัยโรคแล้วก็ช่วยรักษาไปด้วยในตัว
ครับ
ตอนนั้นก็ตัดสินใจนานไหมกว่าจะทำ
ตอนนั้นก็เลยก็ ตัดสินใจคือตัดสินใจใช่ไหมตัดสินใจอยู่นิดนิดหน่อยครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆไหนๆที่เรารักษามาทุกอย่างแล้วแล้วมันไม่หายอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจโอเคถึงแม้ถ้าเจอก็เจอแต่ถ้าไม่เจอก็ยังไม่ฉีดก็ยังถือว่าเราจะได้รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่อะไรประมาณนั้นครับ
ก็ตัดภาพมาในวันที่ฉีด
ครับผม
ก็ใช้วิธีการอัลตราซาวด์เสร็จปุ๊บโอเคก็เห็นว่าเอ้ยมันมีปัญหานะฉีดไปตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็เอาจริงก็ไม่เจ็บครับแต่ก็เหมือนกับกระตุกกระตุกเฉยๆด้วยความที่ไปฝังเข็มฉีดยาอะไรก็คือเป็นปกติอ่ะเขาก็เลยแบบไม่ได้กลัวมากแต่เจ็บนิดๆหน่วงๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
ในตอนที่ทำใช่ไหมแล้วพอหลังทำปุ๊บเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับ หลังทำก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมันคืออะไรนี่คืออะไรนี่คือปกติที่แบบชีวิตฉันหามาหาไม่เจอมานานแล้วมันคือแบบเหมือนตัวเองเป็นวัยรุ่นมาอะไรเงี้ย
ก็คือตอนเลย
แบบแบบหายเลยมีแค่หน่วงๆแค่แบบหลังฉีดยา
อ๋อจำได้ว่าเราโชคดีมากตรงที่ว่า
คืนหนึ่ง ครับผม
คืนก่อนที่ตรวจจะมาทำอัลตราซาวด์ฉีดอะ
อ่ะ ใช่
มันเป็นคืนที่ปวด
ปวดพอดี
peak พอดีคือ 9 เต็ม
ใช่
10ครับ
ใช่ครับพอปวดพี่ก็เลยบอกเอาหมอฉีดเลยอะไรเงี้ยแล้วพอปวดเสร็จเอ้ยพอฉีดเสร็จเนี่ยกลับไปบ้านก็จะแบบเหมือนหน่วงๆหน่อยเหมือนหน่วงๆยาหรือหน่วงๆฉีดเข็มยาชาอะไรอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าพอตื่นขึ้นมาคือแบบมันคือโรคใหม่ๆที่เราแบบไม่เคยเจอเลยก็คือโอ้ยคือแบบหายเลยแล้วก็แบบมีหน่วงๆหน่อยประมาณแบบ2
ใช่ อืม อืม
เต็ม 10 3 เต็ม 10อะไรเงี้ย
ชีวิตหลังหายปวดเนี่ยเป็นไงบ้างกับเรื่องการทำชีวิตประจำวันการนั่งนานๆการออกกำลังกายเพราะวันนี้ก็ครบ1
ครับผม ครับ
เดือนพอดีครับให้ตัวเรานิดนึง
ครับ ครับก็พอหลังฉีดยาเนี่ยพอมันเริ่มเป็นปกติครับมันนิสัยเสียๆเราก็จะเริ่มมาถูกไหมครับเพราะว่าเราก็นั่งนั่งผิดท่าหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอหลังจากนั้นน่ะคือเราก็ไม่อยากกลับไปเป็นอีกอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบเออนั่งทำงาน2-3 ชั่วโมงลุกขึ้นมาเปลี่ยนท่าบ้างหรือว่าลุกขึ้นมายืดบ้างอะไรเงี้ยเรื่องการนอนก็พยายามจัดท่าคือก็พอมันเจ็บมาปกติผมก็พยายามจัดท่าเป็นปกติจนแบบจนมันชินไปแล้วอะไรเงี้ยนอนก็พยายามแบบเออจัดท่าดีๆก่อนนอนอะไรเงี้ยครับ
อืม
นั่นแหละครับ
สิ่งสำคัญเลยน่าจะเป็นเรื่องของการนั่ง
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าต้อง control ให้ดีเพราะว่าหมอก็คุยกับคุณหมอไว้ครับว่าภาวะนี้เนี่ยมันมีโอกาสจะกลับมาเป็นได้อีกครั้ง
ครับ
นะเพราะว่ายามันก็แค่ไปลดการอักเสบชั่วคราวทีนี้เป้าหมายต่อไปของเราครับเพื่อจะไม่ให้มันกลับมาเป็นเร็วดังนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างกล้ามเนื้อบริเวณนั้นเส้นเอ็นบริเวณนั้นให้มันแข็งแรงร่วมด้วยแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือควบคุมตัวเอง posture ของตัวเองเวลานั่งนั่งให้มันถูกต้อง
ครับ
ไม่นั่งไหลไม่นั่งเอียงไม่นั่งผิดถ้าลักษณะแบบนั้นก็จะทำให้ โรคไม่กลับมา
อืม
เป็นซ้ำอีกนะครับก็ สุดท้ายแล้วฝากให้คุณตั่วช่วยฝากว่าแบบ ทำตัวยังไงดี
ครับ
มีคำแนะนำแบบไหนในฐานะคนเจ็บมาก่อน
ครับผมก็ถ้าคืออย่างจริงๆถ้าอยากจะฝังจริงก็คือเวลาที่เรารู้สึกปวดอะไรเงี้ยเราอยากไปมโนเองว่าเราเป็นอะไรอะไรครับอย่างสมมติว่าอย่างรุ่นเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นเฮ้ยมันคือออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่านะมันคือแบบเฮ้ยหรือว่านอนหรือว่านั่งผิดหมอนรองกระดูกไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ให้มาตรวจดีกว่าครับจะได้รู้จริงๆว่าเราเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็ในฐานะที่คนที่รักษามาทุกวิธีการแล้วอะไรเงี้ยก็คือบางอาการบางที่มันก็รักษาไม่ถูกจุดอะไรเงี้ยเข้ามาตรวจดีกว่าอะไรครับ
หมอนรองไหม
แล้วก็เวลานั่งก็เนี่ยพยายามก็ได้บทเรียนมาแล้วว่าตอนนี้ก็คือนั่งนอนหรือว่าอะไรเงี้ยก็พยายามแบบจัดท่าให้ถูกอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
ครับก็ขอบคุณมากสำหรับการแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้ของคุณตั่วนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ผู้ชมทางบ้านที่มีอาการปวดเหมือนกันก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็แวะมาปรึกษาหมอก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยก็ในวันนี้นะครับสำหรับนี้จบแล้วนะครับแล้วก็ติดตามกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ